กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าBy yuนะคะ เป็นนิยายจบในตอนนะคะ เรื่องอุบัติเหตุรัก แต่งโดยเรื่องเล่าBy yu ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ สลาแก้วเป็นคนไม่ชอบออกงานสังคม ตั้งเธอแต่เธอเรียนจบมาจากต่างประเทศ เธอก็ไม่เคยออกไปที่ไหน ถ้าไม่จำเป็น แต่วันนี้เธอคงจะปฏิเสธมารดาไม่ได้ ก็คุณหญิงแพรวพรรณดันไปโม้กับเพื่อนๆไว้เยอะว่าลูกสาวสวย เก่ง และเป็นกุลสตรี โธ่ คุณแม่ นะคุณแม่ สลาไม่ได้อยากมาเลย มันเป็นงานการกุศลที่จัดขึ้นบนเรือยอชต์ลำใหญ่ แขกที่มาร่วมงาน เป็นไฮโซทั้งคุณหญิงคุณนาย นักธุรกิจ ใส่เพชรพลอยระยิบระยับ แสบหูแสบตากันไปหมด เมื่อขึ้นเรือมาเสร็จ คุณหญิงแพรวพรรณก็ถูกคุณเพื่อนลากตัวไป คุยเรื่องการประมูลสินค้า โดยทิ้งให้สลาแก้วยืนเคว้งอยู่คนเดียว โดยที่คุณหญิงไม่ลืมบอกลูกสาวว่า ให้เดินเล่นและชมงานรอ สลาแก้วที่เบื่อผู้คนเยอะแยะ เลยกะปลีกตัวขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือ พอก้าวขาพ้นบันไดขั้นสุดท้าย สลาแก้วก็จะถอนหายใจแบบโล่งอก แต่ยังไม่ทันได้ถอนหายใจ ตาเจ้ากรรมก็แทบเบิกโพรงขึ้น โอ๊ย ตายแล้ว มาผิดเวลาแล้วเรา สลาแก้วยกมือขึ้นมาปิดตา เมื่อภาพตรงมุมในสุดของดาดฟ้า มีผู้หญิงกับผู้ชายกำลังเบียดตัวเข้าหากัน ผู้ชายร่างสูงก้มต่ำลง ในขณะที่ผู้หญิงก็กำลังแงนหน้าขึ้น เขากำลังจะ จะ ไวเท่าทันความคิด สลาแก้วก็หันหลัง อุ๊ย ว้าย เสียงหวีดร้องดังขึ้น ทำให้ชายหญิงที่กำลังจะจุมพิตกันได้สติขึ้นมาทันที หญิงคนที่กำลังจะจุมพิตกับชายหนุ่ม ก็ละล่ำละลักบอกออกไปว่า อับสรขอตัวก่อนนะคะ กลัวจะเป็นนักข่าว พรุ่งนี้จะมีข่าวซุบซิบหรือเปล่าก็ไม่รู้ พูดจบหญิงสาวก็เดินหนีไป ด้านสลาแก้วโล่งใจ เขาคงพากันไปหมดแล้ว แต่ เป็นยังไงบ้างคุณ สลาแก้วเงยหน้าขึ้นอย่างฉับพลัน ตายแล้ว ผู้ชายยังอยู่ สลาแก้วยิ้มแย่ๆมองผู้ชายร่างสูงใหญ่ที่ยืนถามหล่อน แสงไฟที่สาดมาจากทางด้านหลังทำให้สลาแก้วเห็นหน้าเขาไม่ชัดนัก เออ มาไม่เป็นไรค่ะ แค่ส้นรองเท้าหัก หญิงสาวบอก อยากแอบดูเขาทำอะไรกัน ก็เลยถูกสวรรค์ลงโทษ เอ๊ะ คุณ ฉันแค่ต้องการขึ้นมารับลมเย็นหนีผู้คนพลุกพล่าน ใครจะคิดละว่าจะมาเจอคนหน้าไม่อาย เลิฟซีนกันกลางแจ้ง ไม่อายฟ้าอายดิน พงศธรเดินเข้ามาช่วยพยุงหญิงสาวให้ลุกขึ้นยืน ร่างสูงยืนประจันหน้าในระยะใกล้ชิด ทำให้พงศธรเบิกตากว้าง ผู้หญิงคนนี้สวย สวยมาก ชุดสีฟ้าอ่อนรัดรูป สายตาของพงศธรกวาดลงต่ำ รูปร่างสมส่วน อรชร เพอร์เฟกต์ เธอเป็นใครกันนะ พงศธรคิด หรือว่าจะเป็นพวกนางแบบดาราแถวหน้ามาหาเสียในงาน และความคิดเขาก็หยุดลงเพียงเท่านั้น เมื่อมีคนมาตามหญิงสาว คุณหนูสลาแก้วคะ คุณหญิงแพรวพันธ์ให้มาตามค่ะ อ๋อ ลูกคุณหญิงแพรวพันธ์นี่เอง ใช่ เขารู้จักคุณหญิงแพรวพันธ์และคุ้นหน้าเป็นอย่างดี เพราะออกงานการกุศลและทำธุรกิจที่ทำร่วมกันก็มีมาก เขาเคยได้ยินคุณหญิงพูดถึงลูกสาวบ่อยๆในวงสังคมและงานต่างๆ เพิ่งจะได้พบตัวจริงก็วันนี้ สวย ฉลาด ทันคน แบบนี้ไม่สมัครเป็นลูกคุณเขยคุณหญิงแพรวพันธ์คงจะไม่ได้แล้ว พงศธรคิดและยิ้มกริ่ม สลาแก้วเปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่และเข้าไปหาคุณหญิงที่มีเพื่อนคุณหญิงยืนอยู่ห้าถึงหกคน สลาแก้วยกมือไหว้อย่างนอบน้อม หลังจากนั้นก็เป็นเสียงเอ่ยชมตามมาติดๆ หนูสลาแก้วเหมือนที่คุณหญิงแม่ประกาศไว้เลยนะคะ สลาแก้วกล่าวขอบคุณทั้งที่ในใจอยากจะเดินหนีเต็มทน แล้วก็มีอีกหนึ่งหนุ่มเข้ามาสวัสดีและทักทายคุณหญิง สวัสดีครับ อ้าว คุณพงศธรมาด้วยเหรอคะ มาสิครับ งานนี้เป็นงานใหญ่คงขาดผมไม่ได้หรอกครับ ชายหนุ่มยิ้ม และปลายตาไปทางหญิงสาว คุณหญิงแพรวพรรณแอบมองตาม ชายหนุ่มและเอ่ยแนะนำบุตรสาว นี่หนูสลาแก้ว บุตรสาวดิฉันเองค่ะ สลา นั่นคุณพงศธร นักธุรกิจพ่อพระใจบุญของเมืองไทย คุณหญิงแพรวพรรณแนะนำ คุณหญิงก็แนะนำเกินไปครับ ผมก็เป็นคนธรรมดาที่ชอบทำบุญ ไม่ได้ใจบุญอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เมื่องานการกุศลเลิก ชายหนุ่มจึงได้ขออนุญาตคุณหญิงแพรวพรรณไปเยี่ยมเยือนท่านที่บ้าน และคุณหญิงแพรวพรรณก็อนุญาต ได้สิคะ ไปตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะคะ คุณหญิงแพรวพรรณเปิดทาง ด้วยตัวพงศธรเองก็เป็นคนขยัน ตั้งใจทำงาน และทำบุญร่วมกับคุณหญิงแพรวพรรณบ่อยๆ เรื่องสาวๆหรือก็มีบ้างเป็นบางครั้ง แต่ไม่จริงจังนัก ในเมื่อพงศธรพึงพอใจลูกสาวของคุณหญิง และพงศธรก็เป็นคนดีระดับหนึ่ง แล้วทำไมคุณหญิงจะไม่ได้อยากชายหนุ่มมาเป็นลูกเขยล่ะ เรือล่มในหนอง ทองจะไปไหนเสีย จริงไหมคะ ตั้งแต่วันที่คุณหญิงอนุญาต ชายหนุ่มก็มาเป็นแขกที่บ้านประจำ จนวันหนึ่ง เมื่ออยู่กันตามลำพัง หญิงสาวก็เอ่ยถามขึ้น ดิฉันไม่ทราบว่าคุณจะมาที่บ้านดิฉันทำไมบ่อยๆ หรือที่บ้านของคุณไม่มีข้าวกิน พงศธรยิ้มให้หญิงสาว พร้อมกับตอบ ข้าวน่ะมีกินครับ แต่ไม่อร่อยเท่าบ้านนี้ แต่ฉันไม่ชอบ หญิงสาวว่า แต่ผมชอบ มันทำให้ผมกินอิ่ม และนอนหลับฝันดีทุกครั้งที่ได้มาบ้านนี้ เอ๊ะ คุณพงศธร หญิงสาวแวด ฉันไม่อยากเป็นของเล่นของใคร ถ้าคุณจะมาที่นี่เพื่อต้องการของเล่น ก็กลับไปเถอะค่ะ เวลาหกเดือนเต็มที่พงศธรเที่ยวไล่เที่ยวคือ ไปมา จนสนิทกับทุกคนในบ้าน แม้แต่หญิงสาวในใจลึกๆ ก็แอบหวั่นไหวและมีใจให้กับพงศธร วันนี้หญิงสาวจึงต้องพูด เพื่อเคลียร์เรื่องที่ค้างคาใจ ก็จะเรื่องอะไรล่ะคะ สลาแก้ว ผมชอบคุณตั้งแต่แรกเห็น ตั้งแต่วินาทีแรกเลย และมันทำให้ผมอยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิต แล้วผู้หญิงของคุณ คนนั้น คนที่คุณกำลังจะ พงศธรจับแขนเรียวหญิงสาวทั้งสองข้าง ให้หันมาเผชิญหน้ากัน และพูดขึ้นว่า ผู้หญิงที่คุณเห็นก็เป็นแค่ทางผ่าน มันจบลงไปแล้ว ตั้งแต่ที่ผมเจอคุณ ผมได้เคลียร์ตัวเองทุกอย่าง เพื่อคุณ หัวใจของสลาแก้วเต้นตุบๆใจสั่นระรัว หน้าบานขึ้นมาทันทีจากที่บูดบึ้งอยู่ แต่งงานกับผมนะครับ ชายหนุ่มนั่งคุกเข่าลงตรงหน้าหญิงสาว แล้วหยิบแหวนที่เขาได้แอบไปสั่งทำไว้เพื่อเธอโดยเฉพาะ แล้วสวมแหวนเพชรเม็ดเคืองลงบนนิ้วนางข้างซ้าย โดยที่หญิงสาวไม่ได้ปฏิเสธ แถมยังยืนอึ้งทำตาปริบๆไปหลายนาที สลาแก้วมองแหวนในมือสลับกับใบหน้าหล่อคมของพงศธร หล่อนยังงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น คะ คุณไม่ได้ล้อฉฉันเล่นใช่ไหมคะ ถ้าการสวมแหวนเป็นการล้อเล่น ชายหนุ่มลุกขึ้น แล้วถ้าทำแบบนี้ล่ะ พงศธรก้มศีรษะลงมาประทับริมฝีปากบาง จุมพิตบดเคล้าลงมาอย่างนุ่มนวล มือหนาประคองท้ายทอยของหญิงสาวไว้ และออกแรงบดขยี้จุมพิต ต่ออย่างหนักหน่วง จุมพิตของพงศธรทำให้หญิงสาวลอยเคว้งอยู่บนอากาศ พงศธรถอนริมฝีปากออกมาอย่างเสียดาย ผมรักคุณ แล้วคุณล่ะครับ รักผมบ้างไหม อันที่จริง ฉันคิดว่าคุณเป็นผู้ชายที่ฉันควรจะอยู่ให้ห่างๆ แต่เมื่อได้อยู่ใกล้คุณ ฉันก็อดที่จะรักคุณไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ที่รู้ๆ ฉันก็รักคุณไปทั้งหัวใจแล้วล่ะค่ะ ชายหนุ่มยิ้มกว้าง หนึ่งเดือนต่อมางานแต่งงานของทั้งสองก็ถูกจัดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ และก็ถึงเวลาส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าสู่ห้องหอคืนแรก เสื้อผ้าของเจ้าสาวถูกปลดออกอย่างแผ่วเบา จุมพิตแลกจุมพิต กระแสอารมณ์เริ่มโหมแรงขึ้นเรื่อยๆ พงศธรวางภรรยาสาวลงบนที่นอนนุ่ม ก่อนจะทาบทับลงไปติดๆ และเสื้อผ้าของทั้งสองก็หลุดออกไปจากร่างกาย ไม่นานพายุรักก็โหมกระหน่ำจนห้องนอนแทบไหม้ ร่างเล็กครวญครางแทบขาดใจในทุกจังหวะการถาโถม ไม่นานร่างใหญ่ก็เร่งจังหวะการถาโถมพาเธอและเขาไปยังปลายทางแห่งรัก ทั้งคู่แทบจะสำลักความสุข พร้อมกันนั้น พงศธรก็ได้ปลดปล่อยลาวาแห่งการกำเนิดชีวิตใหม่ ออกมาอย่างท่วมท้น สองสามีภรรยาตกอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน แสนเนิ่นนาน ความสุขจากนี้ไป ชีวิตของพวกเขาจะมีกันและกัน นิจนิรันดร์ จบบริบูรณ์แล้วนะคะ เรื่องอุบัติเหตุรัก ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า เป็นเรื่องสั้นๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ ท่านยูคะ เป็นแค่นิยายนะคะ ไม่ได้มีภาพนะคะ มีแค่เสียง แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าโจงครึ่มอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องบินคลิปนี้นะคะ อย่าบินคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ